สวัสดีครับ วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรเกี่ยวกับ มีดนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> แต่ก็เป็นคลิป ที่ผมเคยทำตั้งแต่ตอนทำช่องแรกๆนะครับ ก็อาจจะรีวิวเกี่ยวกับของที่ผมซื้อมารีวิวของอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์พูดคุยกันเฉยๆนะครับ เกี่ยวกับ มือถือที่ผมซื้อใหม่นะครับ ซื้อก็ไม่ใหม่แล้วแหละก็ประมาณครึ่งปีได้แล้วนะครับ แต่ว่าจะมาเล่าเหตุผลว่าทำไมถึงซื้อตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ iPhone มันเป็น iPhone สิบสี่ แล้วเนาะ ก็นะฮะ ก็ห่างจากเจนเก่ากี่รุ่นกี่ปีล่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห่าง สาม ปีนะครับ แต่จะมาเล่าเหตุผลให้ฟังว่าทำไมถึงเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซื้อแบบ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ กับบัตรกรุงศรี First Choice นะครับ จาก Lazada นะครับ เป็นของแท้จาก เอ่อ เป็น Lazada Mall เลยนะครับ ที่ขายนะครับ เป็น Apple ขายเองนะครับ เป็นสีขาวนะ สีขาว ความจุก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เดี๋ยวให้ดูความจุนะครับ นิดนึงนะครับ อ่า นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เหตุผลที่ซื้อเลยนะครับ ก็ หนึ่งเลยนะครับ คือผมทำงานเกี่ยวกับ ขายมอเตอร์ไซค์เนาะ ตอนนี้ก็เป็นการเงินอยู่ขายมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่ผมขายเลยคือ เอ่อ จะเป็นขายเกี่ยวกับมีดนะครับ มีดพับ มีดพับต่างๆ มีดแบนต่างๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่าง นี่ฮะที่ผมขายอยู่ ทีนี้ ก็ เวลาใช้งานนะครับ อันนี้ใช้กล้องของ Samsung เอส สิบ Lite อัดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พวกงานภาพวิดีโองานอะไรมันอาจจะสู้ iPhone ไม่ได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ iPhone นะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ เวลาผม เอ่อตอบเพจนะครับ ของเพจที่ผมขายรถอยู่นะครับ ของทางบริษัท ถ้าใช้ตัวมือถือ Samsung ตอบเนี่ย บางทีมัน ก็เรียกว่าอะไรล่ะ มัน เอ่อ มันจะไม่เปลี่ยนโปรไฟล์จาก จาก Facebook ของผมนะครับ เป็น Facebook ของทางเพจนะครับ บางทีมันสลับกันนะครับ บางทีผมก็ เอ่อ จะไปตอบ เพจลูกค้าที่ซื้อมีด มันก็ขึ้นเป็นเพจของทางร้านอย่างเงี้ยครับ มัน มีปัญหามากๆนะครับ ตอนนั้นก็เลย เออ ตัดสินใจซื้อไปเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้ที่ซื้อมาก็ได้ไปใช้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ หนึ่งเลยคือเรื่องกล้องนะครับ งานวิดีโอนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปช่วงหลังๆมาก็คือใช้เจ้าตัวนี้แหละครับ นี่ถ่ายแค่ เอ่อ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ไม่กินพื้นที่มากนะครับ แล้วก็พวกภาพถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาถ่ายรูปรถหรือว่าถ่าย ถ่ายมีดนะครับ ค่อนข้างจะสีค่อนข้างจะตรงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยสีค่อนข้างจะตรงนะครับ สีไม่เพี้ยนนะครับ นี่เห็นไหมฮะ สีค่อนข้างจะตรงสีไม่เพี้ยน ซึ่งเหมาะกับงานที่ผมขายของพวกนี้มากนะครับ ก็คือซื้อมาได้ใช้สองต่อเลยนะครับ ได้ใช้สองต่อเลย สีมันตรงเวลาลูกค้าดูเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเอ้ยสีมันไม่เห็นเหมือนในในรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมจะไม่แต่งรูปนะครับเวลาลง แล้วก็อีกข้อดีอีกอย่างเลยคือราคามันลดลงเยอะนะครับ จากเมื่อก่อนมันขายอยู่ สองหมื่น กว่า สามหมื่น อย่างเงี้ยครับ มันลดลงเยอะเนื่องจากมีรุ่นใหม่มาเนาะ มันมีรุ่นใหม่มา แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอัพเป็น iOS เอ่อ iOS สิบหกจุดหนึ่งจุดสอง แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนแรกผมชั่งใจอยู่นะครับ ว่าจะซื้อเป็นเอ่อ iPhone สิบสาม เลยหรือว่า iPhone สิบเอ็ด ดีนะครับ แต่ไปๆมาๆก็มาคิดว่าเราใช้งานแค่ทั่วๆไปนะครับ ใช้พวกถ่ายรูปวิดีโอนะครับ ก็คือเอาแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ความจุที่เลือกก็คือเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แต่ก็จะเห็นได้ว่าพอถ่ายวิดีโอไปนิดหน่อยก็กินไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปลงคลิปเสร็จก็จะลบออกนะครับ ไปลงใน YouTube เสร็จก็จะลบออกนะครับ อนาคตถ้าอัปเกรดก็คงจะซื้อเป็นร้อย สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ น่าจะพอนะครับ อ่า แล้วก็อีกเหตุผลเลยคือราคามันถูกเนาะ เพราะว่าตอนนั้น iPhone สิบสาม ก็รู้สึกว่าจะ สองหมื่นแปดพัน มั้งครับ สองหมื่นแปดพัน กับ หนึ่งหมื่นแปดพัน คิดดูนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คิดดูครับ ห่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าท่านใช้งานทั่วๆไป เอามาใช้งานแบบทำงานจริงๆอ่ะ แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ มันยังแรงอยู่ แล้วก็ยังใช้งานได้ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ อัพ iOS ได้ยาวๆนะครับ ตอนนี้เสียงเพี้ยนขออภัยนะครับ พอดีไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ ใช้งานได้เหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับ เนี่ยมันก็ยังลื่นอยู่นะ เข้าออกแอป เข้าออกกล้องอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับ อันนี้ก็เพียงพอนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือของ iPhone สิบเอ็ด คืออะไหล่มันถูกนะครับ ถ้าใช้งานสายลุยทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ย เวลาจอแตกเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรมันจะถูกกว่าพวกรุ่นท็อปๆนะครับ อ่า แต่ว่าไม่ใช่ว่ารุ่นท็อปไม่ดีนะครับ อนาคตผมก็จะซื้อแน่นอนนะครับ พวก สิบสี่ พวกอะไร แต่ผมรอรอมันทำเป็น Type C ครับ ที่อยากได้นะ เนี่ยมันจะได้แบบ มันจะได้แบบไม่ลำบากชีวิต <laughs> นี่ใช้เป็น Lightning ลำบากชีวิตนะครับ ต้องพกสายชาร์จสองเส้นนะครับ อ่า แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างที่ผมไม่ชอบเลยคือเนี่ย อีตัวติ่งเนี่ยนะครับ แต่ว่าใช้ใช้ไปก็นานๆก็ชินนะครับ ชินไม่อะไรมาก แล้วก็ ส่วนที่ชอบเลยคืออีกอย่างหนึ่งคือจอนะครับ ขนาดกำลังจะพอดีนะครับ ขนาดกำลังพอดีก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หกจุดหนึ่ง นิ้วก็ ใช้งานดูหนังดู Netflix เนี่ยโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเปิด YouTube ให้ดูนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เล็กมาก แล้วมันพกในกระเป๋ากางเกงยีนเนี่ยพอดีเลยนะครับ พกในกระเป๋ากางเกงยีนพอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อลองเปิดคลิปสักอันให้ดู อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปช่องตัวเองแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่า นี่ครับ ปัจจุบันผมจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับอุปกรณ์ อี ดี ซี มีดพับไฟฉายอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็แต่ว่าคลิปรีวิวพวกของที่ผมซื้อมาก็เดี๋ยวจะทำบ้างนะครับช่วงนี้ เนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เอามีดพับที่หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักแล้วแหละ ก็เป็นแบรนด์ Spyderco นะครับ รุ่นยอดนิยมก็คือรุ่น
ครับ
Tenacious
ก็โอเคดีนะครับใช้งานทั่วไป
ในช่องผมก็เคยรีวิวไว้หลายตัวแล้วแหละ แต่แต่ว่า
นี่ฮะ แต่หน้าจอมันก็ขนาดกำลังพอดีนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เล็กมากนะครับ แล้วข้อดีคือระบบ iOS ของเขาค่อนข้างจะเสถียรนะครับ เวลา เอ่อ ใช้ทำงานเนี่ย มันจะผิดพลาดน้อยกว่าระบบ Android นะครับ แต่ข้อดีเสียก็ต่างกัน ผมก็เลยพกใช้แม่งสองเครื่องไปเลยครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันกับ มือถือนะครับ จะว่าเครื่องใหม่ไหมก็ไม่เครื่องใหม่นะครับ เครื่องเก่านะครับ เนี่ยเห็นเกมเยอะๆนี่ไม่มีเวลาเล่นแล้วครับ โหลดโหลดไปงั้นแหละ นานๆทีจะได้เล่นนะครับ ก็ ส่วน ที่ผมผ่อนนะครับ ก็ใช้บัตรกรุงศรี First Choice นะครับ ซึ่งมีหลายๆท่านทำมาถามมาว่ามันอะไรยังไง มันศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ คือ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูในอันนี้เลยแล้วกัน ท่านต้องมีบัตรของกรุงศรี First Choice ก่อนนะครับ หรือว่าบัตรเครดิตของธนาคารอื่นที่เขาร่วมรายการในในอ่า Lazada นะครับ เดี๋ยวให้ดูสักตัวแล้วกันเนาะ เป็น iPhone เนาะ อ่า iPhone สิบสี่ แล้วกันนะครับ อ่า นี่เห็นไหมฮะ ถ้าร้านไหนที่มันสามารถผ่อนชำระได้มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้นะครับ นี่ไม่ได้ นี่ได้อันเดียวนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ราคา สามหมื่น นะครับ อย่างกับซื้อมอไซค์นะฮะ ค่อนข้างแพงเลยนะ นี่แล้วก็เลื่อนลงมาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีคำว่าผ่อนชำระ กดไปเลยนะครับ นี่ ที่สามารถผ่อนชำระได้ก็จะมีธนาคารประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ธนาคาร Citibank เนี่ยฮะ ได้สูงสุด สิบ เดือน เห็นไหม ก็จะเฉลี่ยให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดือนละ สามพัน อ่า กรุงเทพนะครับ ที่ได้บัตรธนาคาร เอ่อ บัตร เครดิตนะครับ แล้วก็ของธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับ ก็ได้สิบเดือนเหมือนกัน ไทยพาณิชย์ได้สิบเดือนนะครับ กรุงศรีก็ได้สิบเดือนนี่ แล้วก็ First Choice ที่ผมใช้นะครับ ได้สิบเดือนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกรุงไทยนะครับ แล้วก็ธนาคาร ยู โอ บี นะครับนี่ครับ ท่านต้องไปทำบัตรเครดิตพวกนี้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถผ่อนชำระกับทาง อ่า Lazada ได้หรือว่า Shopee ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ต้องเลือกร้านที่ เขามีผ่อนชำระให้นะครับ ผ่อนชำระให้ประมาณนี้ แล้วตอน ท่านจะจ่ายจะซื้อนะครับ ก็เลือกเป็นผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะครับ แล้วก็ กรอกรหัสบัตรเครดิตอะไรเข้าไป ก็ประมาณนั้นก็โอเคแล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดที่อยากได้แล้วก็อยากผ่อนนะครับ คือ ถ้าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมีบัตรพวกนี้นะครับ แต่ถ้า ผ่อนแบบเสียดอกเบี้ยเนี่ย ก็ต้องลองไปหาดู ในร้านต่างๆนะครับ ที่เขารับผ่อนนะครับ เขาอาจจะให้ดาว ก่อนนะครับ แล้วค่อยรับเครื่องแล้วค่อยผ่อน หรือว่าอาจจะผ่อนจนหมดงวดก่อน ถึงจะได้รับของ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่ร้าน แต่อันเนี้ย อันเนี้ยคือซื้อปุ๊บ ได้ของเลยนะครับ แล้วเราก็ผ่อนไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือน อันนี้โคตรดีนะครับ ซึ่งผลก็ ของหลายๆอย่างที่ผมใช้อยู่ก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนจากจาก Lazada นะครับ จาก Lazada ถ้าของชิ้นใหญ่นะ แต่ถ้าของชิ้นเล็กๆก็ จาก Shopee ก็ผ่อนได้เหมือนกันนะครับ จะผ่อนได้เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทั้งโทรศัพท์ทีวี ตู้เย็นนะครับ โน้ตบุ๊ก อะไรพวกนี้นะครับ แล้วมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย อันนี้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเป็น เป็นอะไรดีล่ะ ร้าน ร้านของอ่า Apple จะไม่มีนะครับใน Shopee เป็น Samsung แล้วกันเนาะ สองค่ายจะได้ไม่หาว่าลำเอียงนะครับ เนี่ย Samsung เห็นไหม มีคำว่าผ่อนชำระ นี่ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่สมมติว่าผมอยากผ่อน Samsung Galaxy เอ เจ็ดสาม นี่อ่า ราคาเห็นไหมฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือ หมื่นหกพัน นั่นแหละ รวมส่ง นะ เนี่ย เพิ่มรถเข็นเลยนะครับ นี่สมมติสีดำนะครับ อันนี้สมมตินะ ปึ๊บ นี่ฮะ แล้วก็ชำระเงินนะครับ ชำระเงิน ปึ๊บ เนี่ย แล้วก็มาเลือกตรงวิธีชำระเงินนะครับ นี่มันจะมีให้ขึ้นคำว่าผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ เนี่ย อันนี้ของผมนะครับ เป็นบัตรของกรุงศรี First Choice นะครับ บัตรที่ร่วมรายการ เดี๋ยวผมดูให้นะว่ามีบัตรอะไรบ้าง นี่นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีของธนาคารกรุงเทพได้สิบเดือน นี่ฮะ ของ ยู โอ บี นะครับ ของกสิกร อันนี้กสิกรได้นะ ของ Citibank กรุงศรี First Choice ไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็กรุงไทยบัตร อีออน นะครับ นี่บัตร อีออน ก็ได้เหมือนกันนะนี่ นี่ฮะ เนี่ย แล้วมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะครับ เห็นไหม ดีมากๆนะครับ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่มีบัตรนะครับ ก็ ให้ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ Shopee เขาจะมีเครดิตให้ แต่ว่า มันก็มีให้น้อยนะครับ ไม่ได้มีให้เยอะอะไร ก็อาจจะได้แค่ประมาณหมื่นนึง แต่ถ้าเรา เหมือนช็อปใช้จ่ายเข้าไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ My เอส Pay Later นะครับ เนี่ยผ่อนของใน Shopee ได้นะครับ นะครับ ผมก็มีวงเงินอยู่หมื่นนึงนะครับ แต่ว่าก็ซื้อของไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ กับอีกอันนึง จะเป็น เอส อี ซี Cash นะครับ อันนี้เสียดอกเบี้ยนะ เนี่ยเสียดอกเบี้ย เนี่ยเป็นการขอสินเชื่อนะครับ นี่ แต่ว่ามันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้งาน Shopee ไปเรื่อยๆนะครับ จน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเราสร้างเครดิตสร้างอะไรเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นมาเองนะครับ ให้เราสมัครนี่ เหมือนเงินกู้ด่วนๆนะครับ เผื่อเราแบบ ต้องการเงินฉุกเฉินอะไรประมาณนี้เนาะ ได้สูงสุดหกเดือนนะครับ นี่ได้สูงสุด สองหมื่นเจ็ดพัน นะที่ผมได้ และแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ อ่า นี่ครับ แล้วก็จะมีจำนวนบอกครับ ดอกเบี้ยต่อปีก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างแพงเลยนะ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ้าเรา ซื้อของใน Shopee ก็ ผ่านตัวนี้ดีกว่านะครับ มา เอส Pay Later เนี่ย เนี่ยตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังกับ มือถือที่ผมใช้ถ่ายงานใช้อะไรปัจจุบันอยู่นะครับ คิดว่าก็จะใช้ไปยาวๆเลยนะครับ กว่าจะได้เปลี่ยนก็น่าจะหลายปีนะครับ เนื่องจาก มันก็ใช้งาน ด้านงานปัจจุบันผมเนี่ยตอบโจทย์สุดๆนะครับ ทั้งงานด้านการขายมีดแล้วก็ขายรถนะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับ งานวิดีโองานอะไรไว้ใจได้ ปัจจุบันเนี่ยงานวิดีโอเกือบทั้งหมดผมใช้ iPhone ถ่ายนะครับ กับรูปภาพนะครับ ส่วนอีกเครื่องนึงปัจจุบันก็ใช้เป็นเครื่องสำรองนะครับ ใช้ ใช้อาจจะเป็นตอบ ตอบ ในกลุ่มนะครับ ตอบแชทในกลุ่ม หรือว่า หลังจากโพสต์ขายมีดใช้กล้องนี้ถ่ายแล้วโพสต์แล้วเนาะ ก็ใช้อีกเครื่องนึงในการตอบก็ได้นะครับ ว่าจอมันใหญ่เนาะ มันตอบง่าย ตอบถนัด พิมพ์ถนัดดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ กับ เอ่อ iPhone สิบเอ็ด ที่ผมซื้อมา นี่เห็นไหมฮะ มันค่อนข้างจะเป็นเพี้ยนนะครับ กล้องบางทีมันก็อย่างเงี้ย โฟกัสเพี้ยนนะครับ ก็ นั่นแหละฮะ iPhone ที่เปลี่ยนนะครับ เนี่ยส่วนความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ ใช้งานพอดีพอดีนะครับ ไม่ได้มากหรือน้อยเกินไปนะครับสำหรับผม แต่ว่าอนาคตเดี๋ยวจะ ถ้าซื้อตัวใหม่ก็คงจะเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ น่าจะดีกว่า เนื่องจากใช้งานวิดีโอใช้อะไรเยอะนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ฟันธงเลยว่ายังน่าซื้ออยู่นะครับสำหรับปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันรู้สึกว่าจะราคาลดลงเหลืออยู่ หมื่นหก หมื่นเจ็ด แล้วนะครับ หมื่นหก หมื่นเจ็ด แล้ว แต่ว่าของบางทีมันก็เข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้างนะครับ ในในใน Lazada นะ เดี๋ยวลองหาดูให้นะครับ แป๊บหนึ่งนี่หากันแบบ เรียวๆเลย นี่นี่นี่ ยังมีนะครับ ยังมีของแต่ไม่มีแบบผ่อนนะครับ เนี่ยถ้าแบบผ่อนนี่คือรู้สึกว่าจะของหมดนะครับ ต้องรอของเข้าใหม่นะครับ ของของร้าน Apple Store นะ แต่ถ้าร้านอื่นยังเป็น Banana ไอ ที Studio เซเว่น เนี่ยก็ยังมีนะครับ แต่ต้องซื้อสดนะ ไม่มีแบบผ่อนนะครับ หรือว่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ อีกอีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีของบัตรของกรุงศรี First Choice เนี่ยคือ ถ้าสมมติมันไม่มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เราแบบนี้ใช่ไหม เราสามารถไปตัดแบ่งจ่ายได้นะครับในแอปของ UChoice อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ผมมาเล่าให้ฟังว่าข้อดีมันดียังไงนะครับ แต่สมมติ หมื่นเจ็ดพัน เราซื้อ หมื่นเจ็ดพัน ปุ๊บ แต่มันจะได้แค่สามเดือนนะ ถ้าไม่เสียดอก เราก็ไปแบ่งจ่าย แบ่งจ่าย แบ่งจ่ายเป็นสามเดือนก็หารสามนะครับ อ่า แต่ถ้าเราอยาก ผ่อน สบายกว่านี้ ก็มันสามารถแบ่งได้อีกเป็นหกเดือน สิบสองเดือน แต่ว่าต้องเสียดอกเบี้ยนะครับอันนั้น แต่ดอกเบี้ยก็ ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า ข้อดีของมันเลยคือมันสามารถแบ่งจ่ายได้ มันเพิ่งจะมาทำได้ช่วงหลังๆนะครับ ช่วงแรกยังทำไม่ได้ นะครับ นี่ iPhone สิบ สิบเอ็ด นะครับ ยังน่าซื้ออยู่นะ ขอดูก่อนนะครับ หกสิบสี่กิก หมื่นเจ็ดพัน อ่า ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกล่ะเท่าไหร่เอ่ย เอ่อ ของหมดนะครับ <laughs> ของหมด เหลือแต่ หกสิบสี่กิกนะครับ แต่ถ้าเป็นของทาง Apple ขายเองเนี่ยจะถูกกว่านี้นะครับ ผมเห็นขายอยู่ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน เองมั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกตอนนั้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านี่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 ไงของมันหมดนะฮะ ของมันหมดนี่ครับ หกสิบสี่กิกนี่ฮะ หมื่นหกพัน เห็นไหม ถือว่าถูกนะ นี่ถ้าไม่ใช่สีแบบแปลกๆอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องดูสีด้วยนะครับ ตอนซื้อ เนี่ย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีอะไรนะครับ ก็เลยเอาสีขาวนะครับ ตอนนั้น อันนี้ หกสิบสี่กิกนะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก อ่า นี่ครับ ยังราคาเดิมอยู่นะ แต่ตอนพวก flash sale แบบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อะไรพวกนี้นะครับ flash sale ใหญ่อะลดเยอะนะครับ ลดเยอะ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากใช้ iPhone นะครับ แล้วก็ไม่อยากซื้อรุ่นเก่ามากอย่างพวก iPhone เจ็ด แปด หรือว่า iPhone สิบ นะครับ เนื่องจากมันเก่ามากแล้วนะครับ ถ้าจะซื้อ ที่ไปต่อได้ก็แนะนำเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ ขึ้นไปนะครับ จะดีกว่านะครับ จะดีกว่า แล้วก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ยาวๆนะครับ นี่สแกนหน้าก็ค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวเขานะ ไม่ตรงนะครับ อ่า โอเค ครับ นี่ฮะ อ่า แต่ข้อเสียเลยคือไม่มีสแกนนิ้วมือนะครับ ใช้ชีวิตช่วงโควิดก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือมันหาอุปกรณ์เสริมง่ายนะครับ สายชงสายชาร์จ เคสอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมผิดหวังมากเลย <laughs> คือ เขาไม่แถมหัวชาร์จนะครับ รุ่นหลังๆมาล็อตหลังๆ แม้แต่ iPhone อ่ะ ขออภัยนะกล้องไม่โฟกัส แม้แต่ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ล็อตใหม่ๆที่ผลิตมาที่ผมซื้อมาก็แม่งไม่แถมหัวชาร์จต้องซื้อเองนะครับ ผมก็ซื้อเป็นของอ่า แซด เอ็ม ไอ นะครับ ตัว สองร้อย กว่าบาท อันนั้นก็ใช้ได้ดีนะครับ ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็อีกตัวเลยที่ซื้อมาล่าสุดแล้วก็จะเป็นของ โอเซน นะครับ โอเซน ตัว สามสิบ วัตต์นะครับ ซื้อมาตอน flash sale ก็ สามร้อย กว่าบาท อันนั้นก็คุ้มดีนะครับ มี สองหัวให้ใช้ เอ้ย มีสองรูให้ใช้ ก็จะเป็นรู Type C กับรู เอ่อ Type A อันนั้นดีมากเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็มาเล่าให้ฟังกับ อ่า iPhone สิบเอ็ด นะครับ ที่ผมได้มาล่าสุด นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ใช้ทำงานประจำการเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไปต่อได้อีกยาวๆ ท่านใดที่จะซื้อก็แนะนำเลยนะครับ iPhone ยังไปต่อได้อีกยาวๆนะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ แล้วมันก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ในราคาไม่ถึง สองหมื่น นะครับ เพราะว่า ตัวอื่นก็ล่อไป สองหมื่น สามหมื่น กว่าเลยนะครับ อันนั้นก็แพงเกินความจำเป็นไปนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันแพงไปนะครับ แต่ถ้ามี เอ่อ มีงบ มีทรัพยากรที่สามารถซื้อได้ก็จัดได้เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็แค่ซื้อมาใช้ทำงานนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดตัวแพงอะไรมาก แต่ถ้าอนาคตมี มีเงินมีทองก็อาจจะจัดตัวแพงแน่นอนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ลากันด้วย iPhone ของผมนะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ถึงจะเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาจอเบลอจอเป็นเส้นนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ